อ่าสวัสดีครับนะนะ รอบนี้นะครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมยังอยู่กับการรีวิวคัน แต่รอบนี้พอดีว่า แวะไปทำธุระแถวรังสิตแล้วก็เลยเดินเข้าเดินเล่นเข้าไปในร้านปทุมทิพย์ซึ่ง ไม่ได้เข้านานละทีแรกปกติก็จะเข้าแต่ Fishing Go นะ จริงๆปทุมทิพย์ผมก็เข้ามานานมากนะ <coughs> เป็นเกินสิบปี <laughs> พูดแล้วรู้สึกแก่ แล้วไปเดินเจอเห็นพอดี เคยเห็นผ่านตาแล้วแหละกับ Ashino basstime ด้วยความที่ว่า ราคามัน ห้าร้อยห้าสิบ บาทอะครับ ก็เลยคิดว่าเออซื้อเอาไปรีวิวเล่นดีกว่า สำหรับแบบสายนักรบงบน้อย ผมผมเข้าใจนะว่า คนจะอคติกับคันอาชิโน่กันเยอะว่ามันเป็นคันราคาถูก ใช้แล้วกลัวโดนบูลลี่ เอาตรงๆนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะ ไม่ได้พูดให้มันดูเท่นะ ผมไม่ชอบบูลลี่เรื่องราคาคันราคารอก ของคนตกปลาหรือว่าเพื่อนนักตกปลาด้วยกันนะครับ ผมมองว่า ถูกแพงอะเป้าหมายเดียวกันตกปลา ตกปลาให้สนุกครับ อย่าคิดมากเรื่องราคา ก็เลยเออ จัดคันนี้มารีวิวดีกว่า ห้าร้อยห้าสิบ แล้วคันเขาสวยดี อาจจะประวัติไม่ค่อยดูดีนะอาชิโน่แต่ผมมองว่าผมก็รีวิวอาชิโน่ไปแล้วคันหนึ่งกับอาชิโน่ Royalty ซึ่งผมมองว่า เฮ้ย ราคามัน work นะ แล้ว sense คันก็ดี blank ก็ดี จนบางทีคิดว่าอาชิโน่ทำของแบบนี้ออกมาขายได้กำไรเปล่า อ่ะ ไปดูรูปลักษณ์คันกัน packaging อ่ะไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับนะ มีซองคันให้ผมก็ว่าโอเคแล้วนะ อาบูวริตัส สามพัน กว่าบาท ไม่มีซองให้มีแต่ถุงพลาสติก เซ็ง ตัวคัน เป็นไง สวยเลยนะครับ ด้ามทำเป็นทรงตูดตัด เสียอย่างเดียวนะ ตรงนี้ที่ผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนะ ท่านไหนชอบอันนี้ก็ ไม่ว่ากัน เพราะว่าแต่ละคนชอบสไตล์คันไม่เหมือนกัน ถ้าตูดตรงเลยเนี่ย โอ้โห love เลย ตูดทรงเนี้ยจะทำมามาออกเหมือนของพวก คันตระกูล Poison ของชิมาโน่ ซึ่งอันนั้นนะเขาจะเป็นคาร์บอนแท้ทั้งคัน ทั้งตูดอยู่แล้ว ด้ามเป็น อี วี เอ Reel seat เนี่ยไม่ใช่ของฟูจิแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ Forgive Forgive อยากให้เห็น Forgive เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ เป็นอลูมิเนียมครับ กล้าบอกว่าเป็นอลูมิเนียม สวยนะ มีสีทองที่ผมเห็นนะ มีสีทองแล้วก็สีแดงดำ ผมเลือกเอาสีทองมา แล้วคันก็จะมีเป็นแบบสองท่อนกับท่อนเดียว ท่อนเดียวคันนี้ได้มาเป็นเจ็ดฟุตหนึ่ง เวทอยู่ที่ สิบขีดยี่สิบ รองรับเหยื่อ สิบถึงสามสิบ กรัม รองรับเหยื่อ สิบถึงสามสิบ กรัม ถ้านะนะฮะ ดูคันที่ผมรีวิวมาบ่อยๆ ก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่เวท สิบขีดยี่สิบ เหยื่อ เรทเหยื่อจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงยี่สิบแปด เจ็ดถึงยี่สิบแปด คันนี้เป็น สิบถึงสามสิบ ก็ถือว่าหักลบกันไปนะครับ คันวางไกลทั้งหมด สิบ ตัว ตัวแบงค์เนี่ยมันก็เป็นปกตินะของคำว่าสไตล์ยอดฮิต <coughs> แบงค์ต้องเป็น X-Cross ส่วนเรื่องการส่งเหยื่อ อ๋อ ก่อนจะไปดูส่งเหยื่อ เอามาชั่งน้ำหนักคันก่อน คัน เจ็ด ฟุตนะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมมองว่าเบานะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ยังเบาเลยนะครับ สำหรับ เจ็ด ฟุต สำหรับผมนะ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก กรัม ก็ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวไปดู เทสส่งเหยื่อที่พิกัดน้ำหนัก แปด กรัมกับเหยื่อเทพของผมเลย ปลาบ้างจีน <laughs> แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อที่โต๊ะครับ อ่ะ ดู test ส่งเหยื่อกันครับ มีนะขอมาบอกว่าอยากให้นาเต้น test แบบเหยื่อต่ำกว่า weight คันหน่อยก็เนี่ยเลยครับ ปลาบ้าง แปด กรัม คันระบุไว้ที่ สิบขีดสามสิบ กรัม ใช่ปะวะ สิบสามสิบ จริงๆ สิบยี่สิบ weight มันควรจะเป็น เจ็ดขีดยี่แปด นะ weight เหยื่อ ก็ตามนี้ครับ ประกบอยู่กับ Xenon เอ็ม จี เอ็กซ์ ไม่ได้ประกบกับ imz นะ เมื่อกี้ imz อัดบึกไป ก็สะบัดสะบัดปลายคันสัก ยี่สิบ เมตร สบายๆครับ ยี่สิบสามสิบ เมตร ยี่สิบ กว่าๆ เหลือๆ คันเป็นกาไฟนะ วางไกด์ สิบ ตัว ก็ด้วยราคาเท่านี้ครับ จะหวังว่าให้มันได้ฟูจิอย่างเบนมิงโกซากุระมันก็คงไม่ได้นะ เบนมิงโกซากุระเขา หกร้อยเก้าสิบ อันนี้มัน ห้าร้อยห้าสิบ ก็โอครับ จะสะบัด จะทอยเหยื่ออันนี้อาจจะทอยออกไปไม่ดีเพราะว่าผมผูกช็อคสั้นไปหน่อย แต่ระยะไม่ไกลเนี่ยสบายครับ เซนคันมันยังไม่โดนหญ้าเนาะ ก็ว่าวัดลำบาก อย่างไว้สะดุดหญ้าสักนิดหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวลองทิ้งให้จมไปเจอหญ้าหน่อยครับ พี่โดงับสักตึ้งหนึ่ง อันนี้เรื่องการส่งเหยื่อหรือว่าอะไรผมว่าส่วนหนึ่งก็อยู่ที่สายกับรอกเลยนะครับ match กันมันก็ส่งเหยื่อดีครับ ส่งเหยื่อง่ายอยากให้เหยื่อไกลขึ้นก็ต้องลดขนาดสาย ใช้ตาม weight คันให้เหมาะสมกับคันทุกอย่างมันก็ match กันลงตัว ก็ง่ายกับการใช้งานครับ นี่เหยื่อเทพผมเลยเนี่ยปลาบ้าง <laughs> เหยื่อเปิด ulti ไม่รู้จะเอาอะไรตีก็ ปลาบ้างครับไม่ปลาบ้างก็ไวเบชั่น ก็ตามนี้ครับส่งเหยื่อส่วน test action คันก็ อย่างที่บอกครับเจอบึกแต่เช้าเลยยังไม่ทันได้ ตีกะ test action คันเลยโดนพี่บึกซะก่อนเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่โต๊ะครับ อ่ะมาครับก็จากที่เห็นนะครับก็ตามนั้นเลยนะผมมองว่าคันส่งเหยื่อโอเคเลย เหยื่อที่ลองก็อย่างที่บอกครับแปดกันเป็นปลาบ้างจีน ก่อนจะตัดไปดู action คัน ก็รอบนี้ ก็โดนเทพาอยู่หลายตัวครับแต่แต่เช้าเลย เจอพี่บึก อาจจะเพราะว่าไม่ได้กลับมา Pilot นานไม่ได้กลับมา Pilot นานทีไรเจอพี่บึกต้อนรับตลอดทุกที ก็เดี๋ยวตัดไปดู action คัน อาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปจริงๆประมาณสิบเก้านาทีเดี๋ยวผมจะตัดตัดตัดให้มันสั้นๆเหลือสักแค่ประมาณสิบนาทีนิดๆพอ เพราะว่าด้วยความที่ว่า เป็นการเกี่ยวโฉบอยู่แล้วปลาบึกเช้าๆจะโฉบบางทีก็โฉบเข้าปากบางทีก็โฉบหางบางทีก็โฉบท้องขึ้นอยู่ที่ว่าจะดวงสวยแบบไหนก็ไปครับเดี๋ยวไปดู action คันกันกับการเอา คันห้าร้อยห้าสิบบาท ล้างบึกงัดบึกลากบึกเข้าฝั่งมา ผมบอกเลยนะ นะท่านไหนที่ <coughs> อันนี้เอาตรงๆนะครับไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรแต่เป็นคำพูดที่ผมว่าน่ารักดีนะนักรบสายงบน้อยอย่ามองข้ามครับ Ashino basstime โคตรคุ้มคันราคาเท่านี้ห้าร้อยห้าสิบกว่าๆ หรือว่าบางร้านอาจจะแพงกว่าหน่อยขึ้นอยู่ที่ว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่อยู่ช่วงห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบผมมาได้มาห้าร้อยห้าสิบไปครับไปดู ผม ลากบึกเล่นกันว่าเป็นยังไงและเดี๋ยวกลับมาปิดคลิปที่โต๊ะกันอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าดูไปบ่นไปนะครับดู action คันก่อนก็ได้ action นี่ คันห้าร้อยห้าสิบ กับปลาบึกที่พร้อมจะวิ่งออก เดินตามก็ต้องยอมครับชั่วโมงนี้ เพราะว่า อย่างที่บอกเลยครับ ใส่สายมาน้อย แค่คิดเล่นๆนะ ว่า อยากลองดูเหมือนกันว่าถ้าติดบึกจะเป็นยังไงกับคันห้าร้อยห้าสิบดันติดจริงซะงั้นอะ ก็ถ้าลิฟต์คันสูงกว่านี้ก็น่าจะสนุกครับ คันก็อย่างที่บอกครับเป็นกาไฟ แล้วพันลายเอ็กคอร์ส อยู่แถวนี้ละ อย่าเข้าต้นไม้เป็นพอ ไม่อยากทำให้น้องต้องเข้าต้นไม้ ปิดเบรกไหม เนี่ยอยากให้ดูครับ ปิดยันบีบสปูลนะครับปิดเบรกไหม ไม่อยากอัดแน่นมากครับเบรกเพราะว่า เดี๋ยว ตะขอจะง้างเปล่า ตะขอบางมาก ตอนนี้บอกเลยครับมือสั่น ค่อยๆเล่นครับ น้องแรงดี ยังมีแรงหนีเยอะ ตัวหนึ่งก็ราวๆยี่สิบนาทีครับ แต่ถ้าใส่เป็น พี อี สาม อยู่ ก็อาจจะจบเร็วกว่านี้ ต้องบอกว่าถ้าอยู่กับ X เกฟ อาจจะจบเร็วกว่านี้ครับ <laughs> แต่วันนี้เราอยู่กับอาชิโน่ ม้าบ้าพลัง เก็บใกล้ๆเลย เข้าฝั่งมาให้ยกแบบนี้ก็หวานดิ เหนื่อยแล้วแหละ สิ่งที่ไม่อยากให้ไปคือมุมนั้นครับ ผมเดินอ้อมตามลำบากมาก ออกนอกไป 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 ก็อาจจะตัดตัดบ้างนะครับ เป็นช่วงๆ คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปสำหรับนานาที่เข้ามาดูเทสคัน เพราะไม่งั้น คลิปอาจจะยาวไปครับ ค่อนข้างเกรงผมกลัวคันหลุดมือ พอมีประสบการณ์คันหลุดมือไปรอบนึงแล้ว เริ่มรู้สึกไม่สนุก ดีนะได้คืนอ่ะ รอบละแปดสิบเซนน้องวิ่งออกไปทีนึงสามเมตรกว่าสี่เมตร ก็ไม่ให้น้องรู้สึกว่า น้องใกล้แพ้ ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จะเอาขึ้นยังไงดีกว่าครับ ผมมองว่าโอเลยนะ ห้าร้อยห้าสิบ ใน Shopee อาจจะ ห้าร้อยแปดสิบ นะ เพราะว่าผมซื้อหน้าร้าน ราคาก็จะถูกลงกว่า ซื้อออนไลน์ ซื้อจากไหนครับ คันอาอันนี้ซื้อจากปทุมทิพย์รังสิตครับ ส่วน ถ้าน้าท่านไหนสนใจอยากหาซื้อผมว่าใน Shopee ใน Lazada ใน TikTok มีครับ กดได้เลย เหนื่อยแต่เช้าเลย ค่อยๆเล่น รู้สึกถึงความร้าวรานของคันเลย อ่ะ ดูครับ action เป็นยังไง ลงกันสุด สุดครับ สุดของผมแล้ว มากกว่านี้ก็ น่าจะบึ้มนะ แต่เหนียว ไม่น่าเชื่อนะ ห้าร้อยห้าสิบ เหนียวได้ขนาดนี้ เหนียวจนตกใจ นั่นแหละครับ เจ้าเก่า เจ้าประจำที่เรารู้จักเขาดี ที่ผมเคยชิน ว่าอะไรประมาณนี้ อ่ะ บึกจริงๆนะครับ ไม่ได้ล้อเล่นกับ Ashino basstime ห้าร้อยห้าสิบ สุด แล้วเจอคลิป test เต็มๆกันตอนวันจันทร์ครับ ก็ตามนี้นะครับ <laughs> เจ้าเก่า ตัวเดิม ก็คงไม่มีอะไรสงสัยกันอีกแล้วนะครับ กับ Ashino basstime ได้ขนาดนี้ เกินไปครับ บอกตรงๆนะ ห้าร้อยห้าสิบ ผมซื้อมาเป็นคันท่อนเดียวนะครับ คันสองท่อนก็ น่าจะไม่ต่างอะไรกันมากมายอยู่แล้ว ก็ หอบครับ เดี๋ยวกลับไปคุยกันที่โต๊ะปิดคลิปกันครับ ส่วน เรื่อง action คันก็ตามที่เห็นครับ ชอบใจสอยได้เลยครับ ไม่ต้องคิดมาก ม้าบ้าพลัง ห้าร้อยห้าสิบ กลับไปที่โต๊ะครับ มา เป็นไงครับ คุ้มนะ อย่างที่ผมบอกนะ หลายท่านอาจจะประสบการณ์ไม่ดีกับอาชิโน่ใช้แล้วหักใช้อะไร ก็อยากให้ลองดูนะครับ อยากให้ลองเปิดใจรับ Basstime เข้าไปดูอีกสัก หนึ่งคัน อย่างน้อยอ่ะผมมองว่ามันห้าร้อยกว่าบาทอ่ะหักก็ไม่ค่อยน่าเสียดายเท่าไหร่ แต่สำหรับนานาที่งบไม่สูงมากจริงๆ ก็ผมณตอนนี้นะนักตอนนี้นะในเรทราคาห้าหกร้อยนะ ผมยกให้ตัวนี้จริงๆ เพราะว่าลองเอง งัดเทพาก็สนุก ลิฟดีลิฟดีเลยลิฟดีแบบเออน่าตกใจอยู่เหมือนกัน แล้วก็คันก็เหนียวครับ กล้าพูดเลยว่าเหนียวเหนียวจริงๆ จริงๆอะครับ อัดให้คันหักอะ มันทำไม่ยากหรอก แต่อัดให้อยู่เนี่ยมันยากกว่าอัดให้หักเยอะเลยครับ จริงๆนะผมพูดตรงๆ อัดให้อยู่เนี่ยมันยากกว่าอัดให้หักเยอะเลย ก็ตามอย่างที่เห็นในคลิปเทสนะครับ ทุกอย่างก็ตามนี้ ส่วนตอนนี้ก็ ปิดคลิปกันแล้ว คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมอัพทิ้งไว้ให้ก่อนเดินทางยาวๆนะครับ ส่วนนะท่านไหน ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่อง เดี๋ยวหลังจากกลับมาจากเดินทางก็ตามคิวเลยครับ มีให้ดูแน่ๆ สามตัวกับ Daiwa Steez เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ Daiwa Tatura หนึ่งร้อย เป็นตัว Celebrity หนึ่งสิบ ปีที่ใส่ Hyperdrive เข้ามาแล้ว จริงๆ Tatura ก็ใส่ Hyperdrive มาพักใหญ่แล้วนะครับ กับในตัว Body เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ตัว แปดสิบ ผมไม่แน่ใจนะ แต่รู้สึกว่า แปดสิบ ก็มี Hyperdrive Design เหมือนกันแล้วนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวเนี้ย ตัว สิบ ปีเนี่ยจะ เปลี่ยนรูปโฉมของ Tatura ไปบ้าง ไม่มากก็น้อย เดี๋ยวก็มารอดูกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Abu Garcia Neo เอฟ เจ็ด มีนะบางท่านถามว่า แล้ว เอฟ แปด ล่ะครับนาเต้นไม่รีวิวเหรอ อยากให้เข้าใจแบบนี้ครับ ตัวเลขที่ระบุบนรอกอาบูอ่ะ เอฟ เจ็ด เอฟ แปด ทุกอย่างเหมือนกันครับนะ เจ็ด คือรอบเจ็ด แปด คือรอบแปด อาบูกาเซีย บี เอฟ เจ็ด บี เอฟ แปด ก็คือรอบเจ็ดกับรอบแปด ตัวเลขของรอกอาบูเป็นแค่การระบุบอกรอบแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากมาย ก็ตามนี้ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งช่วง นู่นนู่นเลย มกราหรือกุมภาส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปแล้ว ขอบคุณนะนะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ก็สวัสดีปีใหม่ ล่วงหน้านะครับ ขอให้นะนะทุกท่าน สุขกายสบายใจตลอดทั้งปีออกหมายก็ขอให้หมานๆเดินทางปลอดภัยถ้านาท่านไหนกลับบ้าน คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ